ว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตร หรือที่เรานิยามแล้วก็พูดกันจนติดปากว่าเป็นเรื่องของการรักษากระบวนการยุติธรรม เริ่มตั้งแต่วันอังคารที่เราได้ทำหนังสือยื่นถึงตัวนายกรัฐมนตรี ว่ากรณีที่แพทยสภาได้มีมติถึงหมอสองท่าน ว่าให้พักการปฏิบัติหน้าที่หรือพักการทำงาน รวมทั้งตักเตือนหมออีกท่านที่เกี่ยวข้อง กรณีชั้น 14 ว่าเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีโดยตำแหน่ง ไม่สามารถที่จะหลีกหรือหนีออกจากปัญหาเหล่านี้ได้ และคาบเกี่ยวโดยตรงกับตัวนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตรที่เราทราบกันดี เพราะในช่วงที่ผ่านมา ช่วงที่นักโทษชายทักษิณอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตรอยู่ในเรือนจำอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 นั้น ตัวนายกรัฐมนตรีแม้จะอ้างกับพี่น้องประชาชนพูดผ่านสื่อมวลชนว่าตัวเองนั้นยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่ง แต่ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้องว่าการดำรงอยู่ของความเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากเข้ามารับตำแหน่งแล้ว สามารถรับรู้ได้ว่าเหตุการณ์ข้อเท็จจริงต่างๆที่เกี่ยวข้อง จนวันนี้หลายส่วนได้รับทราบว่ากรณีที่แพทย์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการรักษา ได้ถูกแพทยสภา หรือคณะกรรมการแพทยสภาได้ยืนยันว่าการอ้างว่าป่วยขั้นวิกฤต หรือการพูดถึงอาการป่วยขั้นรุนแรงนั้นไม่ได้เป็นจริงตามที่ได้มีการกล่าวอ้าง เรื่องนี้เราก็ยื่นหนังสือเพื่อให้ท่านได้แสดงความรับผิดชอบ วันพุธเราก็ไปเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอดีตนักโทษชายทักษิณเหมือนกัน เมื่อคืนไม่ได้ขึ้นมาทักทายกับพี่น้อง เมื่อวานเราไปยังสถานทูตมาเลเซีย แม้เราจะไม่ได้พูดคุยกับตัวแทนสถานทูต เพราะไม่ทราบหรือไม่คิดไม่คาดคิดว่าสถานทูตมาเลเซียซึ่งเป็นสถานทูตบ้านพี่เมืองน้อง เป็นสถานทูตที่มีเขตแดนประเทศที่มีเขตแดนใกล้เคียงกับประเทศไทยนั้น จะ ไม่ให้การต้อนรับหรือใช้คำว่าไม่ได้เป็นมิตรในการที่จะต้อนรับพวกเราแบบบ้านพี่เมืองน้อง เราไปยื่นหนังสือไปรอไปใช้เวลานาน ต่อรองคนมารับต่อรองถึงจำนวนตัวแทน สุดท้ายส่งตัวแทนของสถานทูตมารับและให้พวกเรายื่นหนังสือโดยมีตัวแทนสองท่านคือคุณตั้มพิชิตและคุณหมอเขียว เนื้อหาใจความของหนังสือก็เป็นเรื่องของการแจ้งเตือน นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมว่ากรณีแต่งตั้งอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของประธานอาเซียน เพราะในปัจจุบันประธานอาเซียนโดยตำแหน่งคือตัวนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม เราก็ไปบอกเพื่อให้ได้ทราบได้รู้ร่วมกัน เพื่อให้สังคมได้รับรู้ทั้งสังคมไทยและพี่น้องชาวมาเลเซียได้ทราบว่าการแต่งตั้งอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตรที่ยังมีคดีค้างคาและยังต้องถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเรียกสอบสวนในวันที่ 13 มิถุนายนที่จะถึงนี้นั้น มันสุ่มเสี่ยงต่อการอ้างคำว่าที่ปรึกษาประธานอาเซียนแล้วหลบหนีออกไปยังต่างประเทศ นี่คือสิ่งที่เราไปเตือนเราไปบอกว่าการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษานั้นสุ่มเสี่ยงต่อการที่อดีตนักโทษชายทักษิณจะใช้ช่องทางของการมีตำแหน่งตรงนี้หนีออกนอกประเทศอีกครั้งเหมือนสมัยหนึ่ง ที่นายทักษิณชินวัตรในช่วงที่มีคดีแล้วไปขอต่อศาลว่าไปดูกีฬาโอลิมปิกแล้วหนีหายไป 17 ปี เราเลยไปแจ้งกับสถานทูตแต่ก็ได้รับการต้อนรับด้วยการให้ยื่นหนังสือใช้เวลาผมหันหลังไปยังไม่ทันถึง3 วินาทีหันหลังกลับมายื่นหนังสือเสร็จแล้วเป็นการยื่นหนังสือที่รวดเร็วมากแต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องเราได้ไปทำหน้าที่ตรงนี้อย่างน้อยที่สุดก็เป็นหลักฐานเป็นเครื่องยืนยันเจตนาเป็นเครื่องยืนยันเจตนารมณ์ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ได้รู้สึกยินดีปรีดาไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมแต่งตั้งนายทักษิณชินวัตรนั้นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกรณีอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตรอีกเช่นเคย ก็คือเราไปยังกระทรวงสาธารณสุข ที่ผ่านมา2 ครั้งที่เราไปกระทรวงสาธารณสุข เราไปแค่ สำนักงานแพทยสภา ในช่วงที่ผ่านมาเราไปยืนยันกับแพทยสภา เราไปให้กำลังใจแพทย์ ว่าให้ ยึดมั่น ให้ตัดสินหรือให้ความเห็นในรูปแบบคณะกรรมการแบบไม่ต้องกลัวอิทธิพล ไม่ต้องกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ต้องกลัวอำนาจทางการเมืองพี่น้องประชาชนที่ไป2 ครั้งที่ผ่านมาถือว่าเป็นกำลังใจให้แพทยสภา จนสุดท้ายแพทยสภาก็ได้มีมติเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามหลังจากแพทยสภามีมติ ตัวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งมีตำแหน่งเป็น นายกพิเศษของแพทยสภา ก็ยืนยันว่าอาจจะ ต้องตรวจสอบหรืออาจต้องมีการวีโต้นั้น การวีโต้ก็จะต้องเป็นด้วยเรื่องเหตุและผล เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ การที่เราไปยืนยันกับแพทย์ขออภัยการที่เราไปยืนยันกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยในจดหมายก็คือ1ให้ยืนยัน ในเรื่องของการตัดสินของคณะกรรมการแพทยสภา ว่า เหตุผล หรือ หลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกรณีชั้น 14 นั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ซึ่งตัวแทนที่มารับหนังสือก็คือ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พี่น้องครับสิ่งที่เราไป คือสิ่งที่เราพูด เรายืนยัน เราชี้แจงผ่านเวทีตรงนี้ผ่านการยื่นหนังสือ ในรอบปีรอบ2 ปีที่ผ่านมาว่ากรณีอาการป่วย ของนักโทษชายทักษิณในขณะนั้น ไม่ สามารถที่จะชี้หรือไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่ามีอาการป่วยจริงใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เมื่อ ในช่วงเวลาที่เรายื่นหนังสือที่เราไปยังโรงพยาบาลตำรวจ หรือแม้แต่การไปยื่นหนังสือกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองซึ่งเป็นคนดูแลโรงพยาบาลตำรวจ ว่าให้ชี้แจงอาการป่วย เพราะการอ้างอาการป่วย ด้วยเหตุรุนแรงด้วยหลายๆโรค และอ้างถึงความวิกฤตของการป่วยมันคือการดึงเวลา มันคือการบอกว่า นักโทษชายทักษิณชินวัตรในขณะนั้นสามารถที่จะนอนโรงพยาบาลตำรวจได้เป็นเวลา120วัน แต่เมื่อ แพทยสภา ได้ลงมติและมีความเห็นร่วมว่าการอ้างการป่วยที่รุนแรง การอ้างการป่วยที่วิกฤต มันไม่สามารถชี้ชัดได้ด้วยหลักฐาน ด้วยเหตุผลด้วยกระบวนการรักษา เป็นการอ้างที่ไม่สมเหตุสมผล วันนี้เราเลยไปยืนยันกับรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง ไปยืนยันเพื่อบอกว่าหลังจากนี้ไปกระบวนการที่จะเกิดขึ้น ในการอ้างอาการป่วยนั้น จะส่งผลต่อคดีจะส่งผลต่อการดำเนินการที่เราบอกว่าเราจะรักษากระบวนการยุติธรรมอย่างไร จะส่งผลต่อคนที่ช่วยเหลือ กระบวนการที่ช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณในขณะนั้น ซึ่งมีหลายกระทรวงมีหลายกรมที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ตั้งแต่อธิบดีกรมราชทัณฑ์จนมาสู่ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ รวมทั้งโรงพยาบาลตำรวจ คนเหล่านี้จะต้องถูกกระบวนการตรวจสอบ สิ่งที่เราไปยื่นเรื่องไว้กับปปช.เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา และเราไปตรวจสอบ ไปสอบถามนั้นณวันนี้ เรื่องก็กำลังงวดเข้าไปทุกขณะครับพี่น้องครับ ทราบข่าวจากสื่อมวลชนว่าคณะกรรมการปปช.จะตั้ง องค์คณะไต่สวน ผู้เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลืออดีตนักโทษชายทักษิณ ทั้ง 12 คน หมายความว่า 12 คนนี้จะถูกปปช.สอบ ข้อเท็จจริงเพิ่มขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถ้าเราจำความได้ ถ้าเราจำได้ที่เราไปปปช.ครั้งล่าสุด เราได้รับคำตอบเราได้รับคำชี้แจงจากตัวแทนปปช.ซึ่งเป็นเลขาธิการปปช.ว่าได้ ชี้มูลหรือ มีมูลว่า 12 ท่าน ที่เกี่ยวข้อง ก็คือ ตัวแทนโรงพยาบาลราชทัณฑ์2ท่าน ตัวแทนโรงพยาบาลตำรวจ3ท่าน ตัวแทน กรมราชทัณฑ์ ก็คือตัวอธิบดีคนเก่าและคนใหม่ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพพัสดีเวรในวันที่ให้นักโทษชายทักษิณ ออกไปอยู่ โรงพยาบาลตำรวจ นี่คือสิ่งที่กำลังบอกว่า จาก คำตัดสินจากคำ วินิจฉัย เรื่องจรรยาบรรณเรื่องการรักษาของ หมอที่รักษา อดีตนักโทษชายทักษิณมันจะส่งผลต่อเรื่องอื่นๆต่อเนื่องครับพี่น้อง 12 คนหลังจากนี้ไปก็จะต้องถูกปปช.ชี้มูล ซึ่งเราก็ต้องติดตามว่า กระบวนการชี้มูล และนำไปสู่การฟ้องร้องดำเนินคดีนั้นจะใช้เวลานานเท่าไหร่ หลังจากนี้ไปคบท.สปปส.กองทัพธรรมคงจะได้ไปตรวจสอบ ได้ไปสอบถามกับปปช.อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของ การขังหรือกลับไปติดคุกใหม่ของอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตรก็ต้องรอวันที่ 13 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ที่ศาลฎีกาอดีต คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะเรียกสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้อง กระบวนการรักษา ความยุติธรรมรักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยที่เราพูดกันมา2 ปีวันนี้ใกล้จะถึงจุดที่เราจะกลับไปสู่การรักษากระบวนการยุติธรรมให้สำเร็จได้อยู่แล้วครับพี่น้องครับ แต่พี่น้องต้องเชื่อมั่น พี่น้องต้องเชื่อมั่นและยืนหยัดว่าสิ่งที่เรากำลังทำ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เรากำลังทำจะทำให้บ้านเมืองของเราในอนาคต เป็นบ้านเมืองที่มีหลักนิติรัฐนิติธรรมกลับคืนมาเมื่อกี้ท่านด็อกเตอร์ คนก่อนหน้าได้พูดอย่างชัดเจนว่าวันนี้เราทำในสิ่งที่กำลังทำก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ มันยังต้องทำสิ่งที่มากกว่านั้น มากกว่าในความหมายคือ เราเห็นแล้วว่า ปัญหาประเทศ ปัญหาของไทยนั้น มันมากมายหลายประเด็นหลายปัญหาแต่หลายปัญหาที่ว่าทุกอย่างเกิดจากนักการเมือง เกิดจากผู้บริหารประเทศแทบทั้งสิ้น ไม่ได้เกิดจากพี่น้องประชาชนใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ หากเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเราทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เรื่องอื่นๆเราก็ต้องติดตามตรวจสอบ เมื่อกี้ที่ธนาวุฒิบอกว่าเมื่อวานซืนคือวันอังคาร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเงิน รูปแบบพิเศษที่เราเรียกว่าเงินดิจิตอลแต่เขาใช้ชื่อว่า G Token เดี๋ยวเราอาจจะหาคนที่มีความชำนาญในเรื่องนี้มาอธิบาย ว่ามันสามารถที่จะใช้ได้จริงในประเทศหรือไม่ เพราะหลายคนเริ่มออกมาให้ความเห็นว่าแม้จะเป็นการให้ ซื้อในรูปแบบที่ เปรียบเสมือนพันธบัตรเงินกู้ แต่ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ภายใต้กฎหมายเงินตราของประเทศไทย นี่เรื่องเหล่านี้รัฐบาลพยายามที่จะทำ พยายามที่จะ ดำเนินการเหมือนที่ผมพูดมาหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า แต่ละเรื่องแต่ละราวของรัฐบาลชุดนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินการคลังด้านเศรษฐกิจแทบทั้งสิ้น ถ้าพี่น้อง สังเกต ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา รัฐบาลพยายามที่จะ แก้ปัญหาในเรื่องทางด้านการเงิน ทางด้านเศรษฐกิจ เพราะ เราทราบกันดีว่าณปัจจุบัน ภาวะหนี้ภาวะเงินเฟ้อของประเทศไทยถือว่าอยู่ในภาวะที่สูง พอสมควร การไม่หาเงินมาใช้ในระบบไม่มีเงินมาหมุนเวียนในระบบจะทำให้เกิดปัญหา ด้านเศรษฐกิจตามมาอย่างแน่นอน วันที่ 28 ที่จะถึงนี้ รัฐบาลได้ยื่นเรื่องไปให้รัฐสภาบรรจุ ระเบียบวาระ ให้เปิดประชุมวิสามัญ ในการพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณเพราะการออกกฎหมายงบประมาณในแต่ละปี ต้องเป็นการออกเป็นพระราชบัญญัติพี่น้องจะได้เห็นตัวเลขว่ารัฐบาลโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนั้นในรอบปีที่จะถึงนี้ก็คือปี 69 นั้น จะมีงบประมาณ ใช้ในการบริหารประเทศมีมูลค่าเท่าไหร่ แต่ละกระทรวงทบวงกรม ขอเงินไปใช้บริหารประเทศเม็ดเงินมูลค่าเท่าใด แต่ณปัจจุบันที่ไทยหรือคณะรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะใช้เงิน ที่มีอยู่ในประเทศได้ก็ต้องไป กู้หนี้ยืมสิน ไปออกพันธบัตร ไปยืมต่างประเทศเรื่องเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นในอนาคต สุดท้ายแล้ว พวกเราที่เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยก็ต้องมา เสียภาษีเพื่อให้ รัฐบาลนำเงินไปใช้ในการบริหารประเทศ กู้มาจำนวนเท่าใดก็ตามครับพี่น้องครับก็ต้องใช้เงินภาษีเท่านั้นในการบริหาร ในการเอาไปจ่ายไม่ได้บอกว่ารัฐบาลสามารถที่จะ เสกเงินมาแล้วเอาไปจ่ายเงินกู้ได้ก็ต้องใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนภาษีส่งออกภาษีนำเข้าภาษีจาก น้ำมันเชื้อเพลิงภาษีจากแวต 7% ที่พี่น้อง ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันภาษีรายได้ ภาษีเงินได้ของแต่ละบุคคลนี่คือ สิ่งที่รัฐบาลจะได้ในการบริหารประเทศแต่ ปีนี้หรือปีที่ผ่านมา ภาวะหนี้ของประเทศถือว่าสูง รัฐบาลก็พยายามที่จะ นำเงินแทนที่จะไปจ่ายหนี้ หมายถึงของปีงบประมาณที่ผ่านมาและ ปีที่กำลังใช้อยู่ แทนที่จะเอาเงินไปจ่ายหนี้ ดอกเบี้ยเงินกู้แต่กลับนำเงินเหล่านั้น ที่เป็นปีงบประมาณที่ผ่านมาที่ระบุชัดในการ กำหนดงบประมาณว่าต้องเอามาจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้มาแจกพี่น้องประชาชนในรูปแบบที่เราบอกว่า เป็น เงินดิจิตอลแต่เปลี่ยนเป็นเงิน 10,000 บาท จนสุดท้าย นักกฎหมาย4ท่านก็ไปยื่นร้องต่อปปช.ถ้าพี่น้องจำได้ ก็คือยื่นร้องในมาตรา 144 ว่าเป็นการนำเงินงบประมาณแผ่นดินไปใช้ผิดประเภทเรื่องเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นในอนาคต ปัญหาต่างๆที่เราบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีความเหมาะสมไม่มีความสามารถหรือ ไม่ สมควรที่จะอยู่ในการบริหารประเทศผมคิดว่าวันนี้ พวกเราทุกท่านได้คำตอบกันอยู่ในใจทุกคนแล้ว ว่าวันนี้หันไปทางไหนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมีมากมายครับพี่น้องเพียงแต่ตัวรัฐบาลไม่ได้ยอมรับ หรือพูดให้พี่น้องฟังอย่างชัดเจนว่า นี่คืออุปสรรคปัญหาของการบริหารประเทศ วันนี้เงินดิจิตอลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แถลงอย่างชัดเจนแล้วว่าจะชะลอการแจก ใน กลุ่มต่อไปหมายความว่าจะไม่มีการแจกในอนาคต เพราะเห็นแล้วว่าจะเกิดปัญหาทั้งเรื่องข้อกฎหมายเอง ทั้งตัวเม็ดเงินเองที่ปัจจุบันไม่มีเงินไม่มี เม็ดเงินตรงไหนที่จะมาแจกพี่น้องประชาชนได้แล้ว แต่รัฐบาลก็พยายามที่จะ สร้างมโนภาพสร้างสิ่งที่ดูสวยหรูว่าสามารถที่จะจัดการปัญหา ทางด้านเศรษฐกิจสามารถที่จะจัดการปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ นี่คือในเรื่องของเศรษฐกิจ แต่ภารกิจสำคัญอีกหนึ่งอย่างของพวกเรา ที่ถือว่าเราได้พักเพื่อรอวันที่รัฐบาล และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในรัฐสภา นำเรื่องนี้มาพิจารณาอีกครั้งก็คือกรณีของกฎหมายคาสิโน เมื่อกี้พี่ใหม่พูดมาเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับพี่น้องครับ ว่าหากมีการเปิดสมัยประชุมวิสามัญในวันที่ 28 ที่จะถึงนี้ พิจารณางบประมาณ 3-4 วันเสร็จแล้ว มีสสฝ่ายรัฐบาลอุตริ เสนอให้ประธานรัฐสภาพิจารณาร่างกฎหมายคาสิโนขึ้นมา ตัวกฎหมายคาสิโนก็จะถูกนำมาพิจารณาเร็วขึ้น จากที่เราคาดการณ์ว่าจะ พิจารณาในสมัยประชุมสามัญคือวันที่ 3 กรกฎาคมเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่า หลังจากนี้ไปเราก็ต้องตรวจสอบเราก็ต้องดูทิศทางของพรรคการเมือง ของฝ่ายบริหารว่าวันนี้ท่าทีในเรื่องของคาสิโน ยังจะยืนยันยังจะดันทุลังที่จะดำเนินการอีกหรือไม่ ภารกิจอาทิตย์หน้าของคปท.อาจจะยังต้องไปยังพรรคการเมือง ที่เราบอกว่าจะไปทุกพรรคการเมืองในช่วง ก่อนเปิดสมัยประชุมในวันที่ 3 กรกฎาคม อาทิตย์หน้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คงต้องไปพรรคที่อยู่ใกล้ๆ ก่อน นะครับซึ่งตอนแรกผมวางไว้เป็นเมื่อวานว่าจะไปยังพรรคชาติไทยพัฒนาที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย แต่ว่า มามีคิวของ สถานทูตมาเลซะก่อนก็เลยเลื่อน อาทิตย์หน้าก็ถือว่าเป็นการนัดหมายล่วงหน้าไปเลยว่าวันพุธ เราจะไปยังพรรคชาติไทยพัฒนา ส่วนวันอังคารเราก็ทำกิจกรรมอยู่ที่บริเวณชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลของพวกเราต่อไปนะครับ วันอาทิตย์หลังจากนั้น ไปพรรคพลังประชารัฐพรรคกล้าธรรม อีกอาทิตย์หนึ่งอาจจะไป พรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วรออาทิตย์สุดท้าย ในช่วงเดือนกรกฎาคมเราค่อยไปพรรคเพื่อไทยดีไม่ดีครับพี่น้องครับ เราไปปิดฝาโลงที่พรรคเพื่อไทย จะได้รู้กันไปว่า ก่อนเปิดสมัยประชุมในวันที่ 3 กรกฎาคมนั้นพรรคเพื่อไทยจะเอาหรือไม่เอาคาสิโน ดีไม่ดีครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้ว ภารกิจเรายังไม่สิ้นสุด ภารกิจเราต้องดำเนินต่อไป จัดการปัญหาเฉพาะหน้าไปด้วย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาบ้านเมืองไปด้วย